สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาทำรีวิวเปรียบเทียบนะคะ น้อง mini square รุ่น Pearl Crush ใบนี้นะคะแล้วก็น้องที่เป็นคลาสสิก mini square ใบนี้ค่ะ มาดูเทียบกันนะคะ แบ่งไว้เป็นหัวข้อเนี่ยประมาณ เก้าถึงสิบ ข้อด้วยกันนะคะ ถ้าดูเผินๆนะคะ จากข้างหน้าเนี่ยเขามีความแบบคล้ายกันมากเลยนะคะ ก็เหมือนกับเป็นลักษณะพี่น้องกันได้เลยนะคะ แทบจะไม่มีความแตกต่างกันเลยนะคะ อาจจะดูไม่ออกด้วยซ้ำว่าอันไหนเป็น Pearl Crush หรือว่าอันไหนเป็นมินิอ่า square แบบคลาสสิกนะคะใบนี้นะคะเป็น Pearl Crush นะคะ มีน้องตุ้มทองแบบนี้นะคะ อันนี้คือที่โชว์ให้ดูในคลิปที่แล้วนะ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นน้องอ่า mini square แบบคลาสสิกธรรมดานะคะ มาดูที่ความกว้างความยาว ความยาวเนี่ยเท่ากันเลยนะคะ ความยาวอยู่ที่ สิบเจ็ด เซนนะคะ ความสูงอยู่ที่ สิบสองจุดห้า เซนนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะเหมือนกันเลยนะคะ ความหนาของฐานเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงเจ็ดจุดสาม เซนนะคะ ข้างหลังก็เหมือนกันเลย เห็นไหมคะ มี pocket อะไรเหมือนกันเลยเขามีความละม้ายคล้ายคลึงกันมากนะคะ แต่ว่ามีความแตกต่างในหลาย ๆ จุดนะ แต่เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ตรงฐานเห็นไหม ความแตกต่างเนี่ยคือเป็นความแตกต่างหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวจะแชร์ให้ฟังนะคะ ข้างบนก็เหมือนกันนะ มีความแตกต่างกันบ้างนะคะ แต่เดี๋ยวจะมาแชร์ให้ฟัง ข้อแรกนะคะ ความแตกต่างที่ชัดเจนเลยก็คือน้อง Pearl Crush นะคะ มีน้องตุ้มทองแบบนี้ ซึ่งสามารถใช้ในการปรับสายได้แบบนี้นะคะทำได้ง่าย ๆเลยนะคะ ก็คือกดตรงเนี้ยคือเลื่อนเข้าเลื่อนออกนะคะ ได้แบบนี้เลยนะคะ ง่าย ๆเลยนะคะ สายนะคะ ความยาวของสายเนี่ยเป็นลักษณะ chain drop เนาะก็คือเวลาสะพายลงไปนะคะ ความยาวของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบสี่ เซนนะคะ ในขณะที่น้อง mini square นะคะ chain drop จะอยู่ที่ ห้าสิบ เซน ข้อแตกต่างข้อที่สองนะคะก็คือในส่วนของ chain นะในส่วนของสายนะคะ น้องที่เป็น Pearl Crush เนี่ยเขาจะมีขนาดเล็กกว่าน้องที่เป็นอ่า mini square นะคะ อย่างที่เห็นนะคะ ของน้อง Pearl Crush นะจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมีความเล็กเนี่ยของสายเท่ากับน้องที่เป็น Wallet on Chain นะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็นี่คือ mini square นะคะ ความแตกต่างที่สามนะคะก็คือในส่วนของรูนะคะ เนื่องจากว่าสายเขาเล็กกว่าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นรูเขาจะเล็กกว่าในส่วนที่เป็นของอ่า mini square แบบคลาสสิกแบบนี้นะคะ ความแตกต่างที่ สี่ จากข้างนอกที่เห็นนะคะ ก็คือในส่วนของหนังนะ เห็นไหมเวลาเราใส่แสงออกไปอย่างเงี้ยนะคะ เขาจะไม่มีความ puffy นะคะ เต่งตึงนะคะ เหมือนกับน้องที่เป็นรุ่นอ่า mini square แบบคลาสสิกนะคะ น้อง Pearl Crush เนี่ยเขาจะมีความยับยู่นะคะ นิดนึงเหมือนกับกระเป๋าลักษณะวินเทจนะ เหมือนแบบใช้แล้วอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าอย่างที่เคยใช้ฟังนะน้อง mini square เองนะคะ ต่างรุ่นต่างซีรีส์ต่าง holo กันเนี่ย ความแตกต่างของหนังก็มีเหมือนกันนะคะ หรือว่าขนาดหรือรูปทรงก็มีความแตกต่างกันบ้างนะคะ แต่เนี้ยที่เราเห็นชัดๆก็คือน้องเขาจะดูยับยู่นิดนึงนะในส่วนของหนัง เขาจะไม่ puffy เขาจะไม่เต่งตึงเท่ากับน้องที่เป็นลักษณะ mini square แบบคลาสสิก ความแตกต่างข้อที่ห้านะ ตรงฐานนะคะ เห็นไหมเอ่ย ส่วนที่เป็นน้อง mini square นะคะ เขาจะมีความเรียบนะ เป็นลักษณะการเย็บแต่เรียบนะคะ แต่น้องที่เป็น Pearl Crush เนี่ยจะเป็นลักษณะป่องๆนะคะ เป็น puffy เป็น quilt ขึ้นมาแบบนี้ ความแตกต่างที่ หก นะคะ ก็คือในส่วนของฮาร์ดแวร์ของเขานะคะ ทุกวันนี้นะคะน้อง mini classic เนี่ยเขาจะทำออกมาเป็นลักษณะ light gold hardware นะคะ ก็คือกึ่งเงินกึ่งทองแบบนี้นะคะ แต่ว่าน้องที่เป็น Pearl Crush นะคะ จะคงความเป็น Antique Gold Hardware นะคะ ก็เป็นลักษณะโกที่แบบออกเหลืองๆนิดนึงนะคะ แล้วก็มีความไม่ใช่แบบมันวาวนะ จะเหมือนกับด้านๆ ใช้แล้ว antique antique หน่อยนึงนะคะ ซึ่งความจริงส่วนตัวเนี่ยเป็นคนชอบโกที่ออกโกนิดนึงแบบนี้นะคะ แต่ light gold ก็ให้ความรู้สึกที่แบบว่าดูทันสมัยนะคะ อันนี้คือความแตกต่างของฮาร์ดแวร์ เหมือนกันนะในฮาร์ดแวร์ในส่วนที่เป็นสายก็เหมือนกันนะคะ อันนี้เขาจะออกสีเหลืองมากกว่าส่วนที่เป็น light gold hardware ของน้องคลาสสิกความแตกต่างข้อที่เจ็ดนะคะ เวลาเปิดน้องกระเป๋าออกมานะคะ จะเห็นนะ ตรงห่วงเนี่ยนะคะ อันเนี้ยเขาจะเล็กกว่าจริง แต่ว่าส่วนที่เป็นขอบทองเขาจะใหญ่นะคะ ในขณะที่ของน้องคลาสสิกนะคะ เขาจะมีห่วงที่แบบรูใหญ่กว่า แต่ว่ามีส่วนที่เป็นขอบทองเล็กกว่าแบบนี้นะคะ เห็นนะ อันนี้คือความแตกต่างที่เห็น เห็นไหมเวลาเราเปิดนะคะ น้องอ่ะ Pearl Crush เนี่ยเขาจะเป็นลักษณะหนังเขาจะแบบว่าเหมือนอย่างที่บอกวินเทจวินเทจยับยูนิดนึงนะคะ เขาจะแบะลงไปเลยแบบนี้นะ แบบนอนลงไปเลยนะคะ ในขณะที่ classic flap เนี่ยเขาจะเปิดแล้วเขาจะเป็นอย่างนี้นะ หนังเขาจะมีความแบบแน่นหนามากกว่าน้องที่เป็น Pearl Crush นะคะ ถ้าดูด้านข้างจะเห็นชัดขึ้นนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ตัวเองเพิ่งค้นพบเมื่อเมื่อกี้เลยตอนที่น้องกระเป๋าออกมานะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าทำไมมันหลุดออกมาจากตรงส่วนที่เป็นอ่า turn lock นะคะ แล้วปรากฏว่าน้องตรง flap เนี่ยเขาเปิดแบบออกมาอย่างนี้ แล้วน้องที่เป็นโกเนี่ยเขาไปอยู่ข้างล่างแบบนี้นะคะทำให้เกิดรอย dent นะของส่วนของน้องหนังขึ้นมาเป็นตรงนี้นะคะ ไม่น่าจะเห็นไหมเขาเป็น dent จุดเล็กๆนะคะ ซึ่งความจริงอย่างที่ทุกคนทราบนะ lambskin เขาจะมีความแบบบอบบางมากกว่าคาเวียนะคะ แต่ว่าปกติก็คือเอามือถูๆเนี่ยเขาจะดีขึ้น อันนี้คือเขาดีขึ้นนะ ยังมีรอยนิดนึงนะคะ คิดว่าสักพักจะดีขึ้นกว่านี้นะ เพราะว่ามันเป็นจากการกดทับนะคะต้องบอกตัวเองไว้ว่าต้องระวังนิดนึงนะ ในส่วนของน้องโกเนี่ยลูกบอลเนี่ยนะคะ ลูกที่เป็นตุ้มทองเนี่ย เวลาจะเก็บจะทำอะไรเนี่ยคงต้องระวังนิดนึงอย่าให้เขากดทับกับส่วนของหนังของกระเป๋านะคะ อันนี้เป็นข้อเสียที่พบในการใช้น้องรุ่น Pearl Crush เลยนะคะข้อที่แปดก็คือเวลาเราปิดเนี่ยนะมันจะต้องดึงเหมือนกับเนี่ยไหมเขาจะไม่ลงเราต้องแบบดันเขานิดนึงนะคะ ให้เขาเข้าในส่วนของห่วงนะคะ ในการที่จะปิดนะคะ แต่ว่าในส่วนของ Classic Flap นะคะ เห็นไหมเขาเหมือนมันความ proportion นะ ความพอดีของไซส์เขาจะดีกว่าน้องที่เป็น Pearl Crush นะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเขาตั้งใจหรือเปล่าให้เป็นลักษณะเหมือนยับยู่นิดนึงนะสำหรับน้องใบนี้นะคะ เวลาจะปิดเขาเนี่ยมันจะปิดยากกว่าน้องที่เป็นรุ่นแบบคลาสสิกนิดนึงนะคะ ต้องดึงเขานิดนึงนะ ในขณะที่น้องคลาสสิกเนี่ยเปิดปิดง่ายกว่านะคะ ข้อที่เก้านะคะก็คือในส่วนตรงนี้นะ เขาจะเป็นลักษณะห่วงกลมนะคะ แล้วก็ต่อกับสายแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นน้องกระเป๋ารุ่นแบบคลาสสิกนะเขาจะเป็นหนัง แล้วก็ต่อเป็นแบบต่อเป็นหนังไปเลยนะคะ ไม่มีลักษณะห่วงกลมนะคะ ซึ่งคิดว่าเกิดจากการที่เขาเนี่ยมีสายที่เล็กนะเขาก็เลยไม่สามารถต่อจากหนังได้เลยนะคะ ก็เลยทำให้เป็นเป็นห่วงแบบนี้นะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่นี่คือความแตกต่างที่เห็นนะคะ ข้อที่สิบเลยนะคะ เป็นความแตกต่างที่เห็นได้ชัดเจนก็คือข้างใน ของน้อง Pearl Crush นะคะ เป็นสีทองสวยมากนะคะ ส่วนน้องคลาสสิกนะคะ อย่างเขาก็จะเป็นสีเดียวกับข้างนอกนะคะ ถ้าเป็นสีดำก็เป็นสีดำข้างในนะคะ ถ้าเป็นสีอื่นก็คือเป็นลักษณะสีหนังสีอื่นตามสีของเขานะคะ แต่ว่ารุ่นนี้เขาจะเป็นโกนะคะ สวยงามมากเพราะว่าเป็นดำตัดทองสวยนะคะ ข้างในเหมือนกันทุกอย่างนะ ก็คือในส่วนของ flap ก็จะเป็นแบบนี้หนึ่งอันนะคะ แล้วก็มี zipper pocket อันหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน แต่นี่จะดูยากนิดหนึ่งเพราะมันเป็นสีดำเนาะ แต่ก็เห็นคร่าวๆนะคะ ทั้งสองใบเป็น made in Italy เหมือนกัน อันนี้คือความแตกต่างนะ สิบ ข้อนะคะที่เห็นแบบชัดๆที่ตัวเองเห็นนะนะคะ อยากจะพูดถึงอีกประเด็นหนึ่งก็คือในส่วนของน้องตุ้มทองเนี่ยนะคะ เขาจะมีน้ำหนักนะ เขาจะหนักนิดนึงนะคะ คือตัวเองก็ไม่ได้คิดอยากจะแบบมาสเกลน้องให้มันเห็นชัดเจนว่ามันต่างกันกี่กรัมหรืออะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าเท่าที่รู้สึกก็คือส่วนน้องที่เป็นตุ้มทองเนี่ยเขาหนักนิดนึงนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าส่วนที่เป็นสายของเขาเล็กกว่าน้องที่เป็นคลาสสิกนะคะ ส่วนที่เป็นโลหะเขาก็เลยจะเบาขึ้นนะ มันก็เหมือนกับเป็นการแชร์น้ำหนักกันไปนะคะ เวลาถึงจริงเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าเขาหนักกว่าน้องคลาสสิก mini square แต่อย่างใดนะคะ แต่อันนี้ก็คือเป็นความรู้สึกที่ตัวเองใช้เองนะคะ เนี่ยนะคะความยาวของสายนะคะ คืออันเนี้ยนะน้องที่เป็นคลาสสิกอยู่ที่ ห้าสิบ เซนนะคะ แล้วก็น้องที่เป็น Pearl Crush เนี่ยยาวสุดนะคะ อยู่ที่ ห้าสิบสี่ เซนนะคะ เวลาถือสะพายข้างก็เป็นลักษณะขนาดนี้นะคะ คือแบบต่างกันไม่เยอะนะ คือถือทั้งสองแบบเนี่ย สวยทั้งคู่นะคะ แต่ว่าเวลาเราถือแบบ cross body เนี่ยนะคะ จะเห็นชัดนะคะ เดี๋ยวถือให้ดู เนี่ยนะคะ cross body นะ มีความแตกต่างนะคะ คือหลายๆคนเนี่ยจะชอบบอกว่าน้องที่เป็น mini square เนี่ยเขาจะสั้นนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามาเป็นน้อง Pearl Crush เนี่ยความยาวแบบ cross body เนี่ยสวยเลยนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อยู่ที่การแต่งตัวด้วยนะคะ พอดีวันนี้ใส่แค่เสื้อทีเชิ้ตบางๆนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะไม่โป่งมา ถ้าเกิดว่าเราใส่พวกแจ็คเก็ตเสื้อกันหนาวอะไรพวกนี้นะคะ ปกติน้องคลาสสิก mini square เนี่ยเขาจะอยู่ประมาณตรงพุงเรานิดนึงนะคะ แต่ว่าส่วนตัวแรกก็ไม่คิดว่าเขาสั้นมากไปเท่าไหร่นะคะ ก็คือถือแบบ cross body ก็สวยทั้งสองแบบนะคะ แต่ว่าถามว่าอันไหนสวยกว่ากัน Pearl Crush นะคะ สวยกว่านะคะ แล้วเนื่องจากว่าน้อง Pearl Crush เนี่ยนะคะเขาสามารถปรับสายได้ง่ายนะคะ ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าถือแบบสะพายข้างแบบนี้นะคะ มีความยาวเกินไปนะคะ เราก็ปรับน้องเขาขึ้นมาเลยนะคะ เห็นไหมพอเขาปรับมาเป็นแบบ Shoulder bag เนี้ยนะเราจะสั้นแค่ไหนก็แล้วแต่เราเลยนะคะ คือสวยนะคะ แบบนี้นะคะ เห็นไหมอันนี้เขาปรับไม่ได้ใช่ไหมถ้าอยากปรับก็ปรับได้เหมือนที่เคยแชร์ให้ฟังนะคะ อาจจะเป็นลักษณะการผูกเขาข้างในนะ แบบนิดหน่อยอะไรเงี้ยมันก็ปรับได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะของน้องแบบ Pearl Crush เนี่ย การปรับสายของเขาจะง่ายมากนะคะ อย่างที่เห็นนะคะ อันนี้เทียบให้ดูนิดนึงนะคะ เป็นของแถมนะคะ อันนี้คือเทียบกับน้องมินิแปดนะคะ ถ้าเห็นนะความยาวของเขาเนี่ย ความจริงแล้วความยาวของเขาเนี่ยพอๆกัน chain drop นะคะอยู่ที่ ห้าสิบสี่ เซนนะคะ พอๆกันเลยนะคะ เวลาสะพายข้างก็จะเป็นลักษณะขนาดนี้นะคะ คือตอนที่วัดเนี่ยเขาพอๆกันนะคะ แต่เวลาสะพายเนี่ยไม่รู้สิ มันรู้สึกว่าอันนี้เขายาวกว่านิดนึงนะคะ อย่างนี้นะคะ อาจจะเป็นที่ทรงของเขานะคะ ที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะเลยทำให้รู้สึกเขายาวขึ้นนิดนึง ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ดูเขาจะยาวขึ้นนิดนึงเห็นไหม แล้วเวลาถือ cross body นะคะ เทียบกันนะคะ เนี่ยนะคะ แบบยาวสุดเห็นไหม เขาจะบอกว่าเขาก็สวยทั้งสองแบบนะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ คือส่วนตัวแล้วเนี่ยคิดว่าน้องที่เป็นมินิแปดเนี่ยนะคะเขาถือแบบ cross body ค่อนข้างสวยนะคะ แล้วก็อย่างที่เคยแชร์ให้ฟังนี่นะ สามารถปรับสายจากข้างในได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ห่วงนะคะ ใช้ริบบอนหรือว่ามัดอะไรเงี้ยนะ ลองดูในคลิปนั้นดูแล้วกันนะคะ อย่างนี้นะคะ คือส่วนตัวแล้วนะคะ รู้สึกว่าน้องมินิแปดเนี่ยถือแบบสะพายข้างเนี่ยเขาจะยาวไปนิดนึงนะคะ ต้องมีการปรับสายถึงจะดูสวยนะคะ น้องที่เป็นอ่า mini square แบบที่เป็น Pearl Crush เนี่ยนะคะ อย่างที่แชร์ให้ดูเนาะ ปรับสายนะคะได้สวยกว่านะคะ แบบนี้นะคะ ก็สามารถสั้นขึ้นมาได้นะคะ คือส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่มีน้องที่เป็น Pearl Crush แบบมินิแปดนะคะ คิดว่ารุ่นนั้นก็คือปรับสายได้ก็น่าจะน่าใช้แล้วก็สารพัดประโยชน์นะคะ ถ้าเทียบกับน้องที่เป็นมินิแปดธรรมดาเหมือนกันนะคะ ค่ะและนั่นก็เป็นรีวิวเปรียบเทียบนะคะ น้อง Pearl Crush Mini Square นะคะ กับน้อง Classic Mini Square ใบนี้ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์นะช่วยในการตัดสินใจของคุณคุณนะคะ ที่กำลังมองหาน้อง Pearl Crush นะคะ หรือว่าน้อง Mini Square แบบคลาสสิกนะคะ ว่าชอบแบบไหน ความจริงแล้วนะส่วนตัวคิดว่าไม่ว่าจะเป็นใบไหนนะคะ ก็น่าใช้เหมือนกันนะคะ อยู่ที่ว่าจะหาใบไหนได้มากกว่านะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเลือกได้ใบเดียวจริงๆ อืม อันนี้พูดยากนะ เพราะว่าความจริงก็ชอบทั้งสองใบนะคะ แต่ถ้าเลือกใบเดียวจริงก็คิดว่าน่าจะเลือกเป็นน้อง Pearl Crush นะคะ เนื่องจากว่าสายของเขานะคะ ปรับได้ แล้วก็ความยาวของสายเนี่ยนะคะ ยาวสวยเลยนะคะ ในการที่จะถือแบบเป็นลักษณะ cross body นะคะ ทั้งๆที่ความจริงแล้วเนี่ยตอนแรกเนี่ยไม่ได้อยากได้น้อง Pearl Crush เลยนะคะ แต่พอได้น้องเขามาแล้วเนี่ยรู้สึกว่าอืมค่อนข้างแบบใช้ดีจริง ๆนะคะ แต่ว่าน้องใบนี้นะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้น้อง Pearl Crush มานะคะ ก็ happy กับน้องที่เป็นรุ่น Classic Mini Square ใบนี้เหมือนกันนะคะ สรุปแล้วก็ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่นะ เอาเป็นว่าไม่ว่าจะเป็นน้อง Mini Square ใบไหนนะคะ ก็น่าใช้พอๆกันค่ะ ก็ขอบคุณทุกๆคนที่ตามชมคลิปกันมานะคะ แล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ